เฮ้ยวันนี้เรียนอะไรอ่ะ
ชีวะมั้ง
งานโคตรเยอะเลยอ่ะ
สั่งแต่งานกลุ่ม
มึงมารีบไปจองโต๊ะเหอะเดี๋ยวมีคน
กูอยากได้โต๊ะพลาสติก
ไปก่อนกูก่อน ไปจองโต๊ะกันเถอะจองโต๊ะเพื่อนเราอ่ะ นั่งนี่ดีกว่า มึงแล้วโต๊ะข้างๆเนี่ยมันต้องมานั่งกับเราอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่อยากนั่งกับมันเลย
เบื่อชิบหายเลยงานเนี้ยมันก็ไม่ช่วยเราทำ
แล้วก็สั่งแต่งานกลุ่ม
น่าเบื่อมากเลยอ่ะ
มึงดูงานเนี้ยมันก็ทำ
มาดิมาดิมาเพื่อน โทรศัพท์ไม่มีไป โขอดูได้นะ
หสัตว์ มาดิ
มึงเราไปเล่นเกมเศรษฐีกันไหม มึงเราสีอะไร
ขอไปจากกูนะเว้ยกูขอ
งานก็ไม่ทำไม่เคยมาถามงานเราเลย
มันเดินเข้ามามันทำหน้าตา
ทำหน้าแบบ ทำหน้าแบบเหนื่อยอะมึง งานก็ไม่มาถามด้วยนะว่าต้องทำอะไรบ้างอะจะให้กูคอยบอกอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ปะ
แบบกูให้งานอะไรไปไม่รู้เขาทำ
แล้วเหลืองานอะไรบ้างนะเธอ งานชีวะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้ครูจะให้พวกเราทำงานห้องนะคะ
โอ้โห ครูค่ะงานเดี่ยวไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้จะจบแล้วต้องทำงานห้อง
เนี่ยงานที่แล้ววิชาที่แล้วสั่งเองค่ะงานนี้
สั่งครั้งแรก โอเคนะทุกคน
มึงกูไม่อยากทำเลยอะงานห้องอะงานที่แล้วเนี่ยมันช่วยงานพวกเราบ้างไหมสองคนนั้นอะกูอยากเอามันเข้ากลุ่มเลย
มันคิดดูงานห้องมันจะทำไหมล่ะ
มึงงั้นเราไปคุยกับมึงไหม
ไปดีค่ะ
เฮ้ยมานี่เร็วมานี่
ไม่อะไรจะบอก
แต่ดีเหรอ
งาน
แล้ว
โดยงานห้องหน่อยที่สั่ง ไม่ช่วยงาน
แต่เคี้ยวกำลังชุดใส่แม่งเลย
ครูคะขอแอปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะได้ค่ะ
มึงเห็นไหมมันก็ไม่ยอมมาคุยไม่ยอมมาถามอะไรแล้วมันจะรู้ไหมงานอะไร มันรู้ไหมเนี่ยว่าเราทำอะไรกันงานห้อง
เวลาทำงานต้องมีตำแหน่ง
เออ แล้วตอนที่มันทำนะ ก็ไม่ว่าพอให้ทำงานก็ทุเรศอ่ะใครอยากให้มันทำ
อ่านักเรียน เดี๋ยวครูจะบอกรายละเอียดงานนะคะเดี๋ยวครูจะไปทำเอกสารข้างล่างหน่อย งานของครูก็คือทำสมุดเล่มยักษ์ ขอภายใน ก่อนสอบละกัน เพราะเดี๋ยวครูจะไปโชว์ที่นิทรรศการ โอเคไหม
โอเคค่ะ
แล้วมันสองคนไม่อยู่เนี่ยจะรู้ไหมว่าครูเขาสั่งงานอะไรมันก็ไม่ช่วยอีก
มันจะรู้อะไรล่ะ
เออกูว่าไม่รู้หรอก
หนีไปอย่างเดียวเลย
ครูก็คงไม่รู้หรอกครูไม่รู้หรอก
เราต้องจัดการกันเองอะ
อ่านักเรียนเดี๋ยวครูจะไปแล้วนะคะ ถ้าใครมีธุระอะไรหรือปัญหาอะไรเรื่องงานก็ลงไปบอกครูได้เลยที่ข้างล่าง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
แยมลงมานั่งดีๆลูก
งานเก่าอ่ะ
สรุปไม่ไหวแล้วใช่ไหมเนี่ย ไปไปไป เราถือ iPad เล่นก็เสียงดัง น่าเบื่อ หาอะไรกินดีกว่า
เดี๋ยวเรา
มหาวิทยาลัยรามคำแหงรังสิมา ไปสิ
ไม่ได้กินอะไรมากินค่ะ ยังไงพวกมันจะยังไงกับมันดี
งั้นเราเข้าไปคุยเลยไหม มันไม่ใช่เราทำงาน นี่เธอไม่คิดจะมาถามงานเราเลยเหรอที่ครูสั่งอ่ะเคยคิดจะช่วยมั้งปะ
ก็เราไม่รู้อ่ะแล้วทำไมเธอไม่มาบอกพวกเราล่ะ
อ้าวแล้วนี่เธอต้องให้พวกเราไปตามเหรอทั้งๆที่มันคืองานห้องอ่ะ พวกเธอไปไหนเหรอตอนที่เขาบอกรายละเอียดอ่ะ เอาแต่เข้าห้องน้ำไม่อยู่ฟังครูอธิบายบ้างเลย แล้วงานก็รู้ว่าเขาสั่งก็ไม่คิดจะมาถามพวกเราเลย งานที่แล้วก็ไม่ช่วย นี่พวกเธอจะเอายังไงอ่ะ งานมันก็เสร็จไปแล้วนี่จะมาเอาอะไรอีกอะ
แล้วตอนพวกฉันทำพวกแกไปอยู่ไหนมาทำไมไม่มาช่วยกันทำ
แล้วฉันรู้ไหมล่ะพวกแกทำที่ไหนอ่ะมันไม่บอกกันนะเอาแล้วตอนที่ครูเขาบอกรายละเอียดอ่ะไปอยู่ไหนเหรอ
เข้าห้องน้ำไง
เข้าแต่ห้องน้ำ
แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไม
ก็รู้ว่าเขายังสั่งไม่เสร็จอ่ะ
โอ๊ยเลิกทะเลาะกันได้แล้วเราว่าไปหาครูดีกว่าให้ครูเคลียร์กันจะได้
ก็ไป
แล้วแต่จะไปไหมล่ะ
จะได้จบจบ
จะไปก็ไป
ครูจะได้รู้ว่าใครไม่ทำงาน
ก็ไปเลย
ก็เดินสักทีเดี๋ยวพูดนั่นแหละ
ครูครับ เพื่อนผมมันทะเลาะกันครับ
ใครทะเลาะกัน
ก็มันทะเลาะกันเรื่องงานที่ครูไม่ทำงานห้องครับ
แล้วตอนนี้เพื่อนอยู่ไหน
อยู่ห้องอาจารย์สมัครครับครูไปดูไหมตาม
ไปสิ
ครูครับ
ครูคะเป็นอะไรกันนะเพื่อน พอดีเพื่อนไม่ช่วยพวกหนูทำงานนะคะ
ใครไม่ช่วยคะ
เนี่ยค่ะ
ก็คุยกันแล้วนะคะไปมากเลยค่ะได้อ้าวเพื่อนทะเลาะอะไรกันเดี๋ยวบอกครูมาสิ
ก็เพื่อนไม่ช่วยพวกหนูทำงานนะคะเพื่อนรู้หรือยังว่าครูสั่งรายละเอียดอะไรบ้าง
ก็ไปถามแล้วไม่เห็นเข้าใจ
มาถามเหรอ
ไม่ค่ะบางทีเพื่อนไปทำงานกลุ่มกันหนูก็ไม่รู้เพื่อนไปทำที่ไหน
แต่คือเพื่อนไม่เคยมาถามอะค่ะ ว่าแบบยังไงครูสั่งอะไรบ้าง ตอนที่เพื่อนไปเข้าห้องน้ำเพื่อนก็ไม่มาถามนะคะ ว่าครูบอกอะไรบ้าง
ก็เวลาจะถามก็ไม่เห็นอยู่กันแล้วอ่ะ
โอเคครูเข้าใจแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวครูขอฟังเหตุผลของทีละคนอ่ะเอมก่อนเลย
บางทีก็คือไม่รู้อะค่ะว่าเพื่อนทำงานอะไรกันอย่างเงี้ยแบบ เวลาจะถามเพื่อนก็ไม่ค่อยอยู่ค่ะ ใช่ เวลาอยู่ในห้องก็ไม่ค่อยสนใจอะไรอยู่แล้วค่ะชอบแบบมองหน้าอะไรก็ไม่รู้ไม่อยากคุยด้วย
แล้วโอปอล่ะ
ก็เพื่อนไปเข้าห้องน้ำตอนที่ครูไม่อยู่ อย่างเช่นงานที่แล้วกลุ่มมันเป็นงานกลุ่ม เพื่อนก็ไม่ช่วยอะไรเหมือนกันนะคะแถมมางานนี้เพื่อนก็ยังจะไม่ช่วยอะไรอีก
จากที่ครูฟังทั้งสองฝ่ายแล้วนะ ก็คือก็จะมีปัญหากันที่พวกเราไม่ได้คุยกัน แล้วก็เลยไม่เข้าใจกัน แล้วจะมีอีกฝั่งก็อาจจะพูดจารุนแรงใส่เพื่อน เพื่อนก็เลยไม่กล้าพูดคุยด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม งั้นต่อไปนี้ครูก็อยากให้พวกเราคุยกันใช้เหตุผลด้วยกัน เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เราจะทำงานด้วยกันได้ไหมหรือว่ายังไง ถ้าปรับความเข้าใจกันจะอยู่ด้วยกันได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยว งานหน้าเดี๋ยวครูจะ ลองดูก่อนเนาะว่าจะให้เราอยู่กลุ่มเดียวกันอีกหรือเปล่า
ได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พวกเธอ
เราขอโทษนะ ที่ไม่ได้ช่วยงานหลายๆงาน
พวกเราก็ขอโทษเหมือนกันนะ
เพราะว่าเราแบบบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนทำอะไรแต่เราก็ไม่กล้าคุยด้วยอ่ะ
เราขอโทษที่พูดแรงไป
งั้นกลับบ้านกันไหมแล้วเหลืองานอะไรกัน
งานหน้าก็ช่วยกันนะ
ได้ กลับกลับ ไปไปไป แล้วเรากลับกันยังไงหรอทีเนี้ย
แม่เรา